สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเอณัฐพรคุ้มศาสตรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย พทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรื่องมารยาทในการฟังและการดูค่ะ มารยาทในการฟังและการดูนั้นนะคะ ผู้ฟังนะคะจะต้องคำนึงถึงมารยาทในสังคมด้วยนะคะ ยิ่งเป็นการที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ ยิ่งต้องรักษามารยาทและเคร่งครัดเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ามารยาทนะคะ จะเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมของคนในสังคมและควบคุมให้คนในสังคมปฏิบัติตนให้เรียบร้อยงดงาม อันแสดงถึงความเป็นผู้ดีและเป็นคนที่พัฒนาแล้วนะคะ การฟังและการดูเฉพาะต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ เมื่อฟังและดูเฉพาะต่อหน้าผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่แต่ลำพังหรือมีผู้อื่นอยู่ร่วมด้วยนะคะ ก็จะต้องสำรวมกิริยามารยาทนะคะ เราจะต้องเก็บอาการไว้ให้ดีนะคะ ให้ความสนใจด้วยการสบตากับผู้ที่พูดนะคะ และสื่อสารการให้ทราบว่า เป็นการสนทนาและไม่ควรชิงพูดก่อนที่คู่สนทนาจะพูดจบ หรือถ้ามีข้อปัญหาสงสัยใดนะคะ ก็ควรให้ผู้พูดพูดจบก่อนนะคะ แล้วจึงถามนะคะ ต่อไปการฟังและดูในที่ประชุมนะคะ การประชุมจะมีประธานที่เป็นผู้นำและควบคุมในการประชุมดำเนินการไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีความเคารพต่อประธาน ในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด เราก็ต้องตั้งใจฟังและตั้งใจดูนะคะ หากมีสาระสำคัญก็อาจจดบันทึกไว้ หรือให้นำไปปฏิบัติ เป็นข้อมูลการอภิปรายแสดงความคิดเห็น ไม่พูดกระซิบกับคนข้างเคียงนะคะ หรือพูดแซงขึ้นมานะคะ ควรที่จะยกมือเพื่อขออนุญาตพูดนะคะ ต่อไปค่ะ การฟังและดูในที่สาธารณะ การฟังและดูในที่สาธารณะ จะเป็นการฟังและดูที่มีคนจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องโถงโล่งกว้างหรือสถานที่ที่เป็นลานจอดกว้างๆนะคะ อาจจะมีหลังคาหรือไม่มีหลังคาก็ได้นะคะ เราก็ไม่ควรที่จะสร้างความรำคาญให้ผู้ที่อยู่ร่วมฟังด้วยนะคะ ข้อควรระวังก็มีดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง นะคะ การฟังและดูในโรงภาพยนตร์นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เราต้องรักษาความสงบนะคะ ไม่พูดหรือกระทำการใดๆ ที่ทำให้รบกวนผู้อื่น และไม่ควรนำเด็กเล็กๆที่ไร้เดียงสาเข้าไปฟังหรือดูภาพยนตร์ด้วยนะคะ เพราะอาจจะสร้างความรบกวนหรือรำคาญใจให้กับผู้อื่นได้นะคะ และก็ไม่ควรนำอาหารหรือของขบเคี้ยวที่มีกลิ่นแรงเข้าไปในสถานที่นั้นๆด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแก้ห่ออาหารออกมานะคะ อาหารของของกลิ่นมันก็จะทำให้กลิ่นไปส่งกลิ่นรบกวนให้กับผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ และการรับประทานอาหารเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็อาจจะสร้างความรำคาญให้ผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ ไม่ควรเดินเข้าออก เพราะในสถานที่นั้นจะมืด หรืออาจจะเหยียบ หรือเบียดผู้ร่วมฟังด้วยนะคะ ควรเลือกที่จะนั่งทางที่เราเดินเข้าออกสะดวกเป็นต้นนะคะ และไม่ควรที่จะแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ และไม่ควรที่จะส่งเสียงดังจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นการหัวเราะเสียงดังหรือปรบมือหรือเป่าปาก ซึ่งเป็นการสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นค่ะ สามจุดสอง การฟังในลานกว้าง ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นการชมดนตรีและการแสดงที่เป็นลักษณะมหกรรมบันเทิง ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง อย่าส่งเสียงดังจนเกินไป เพราะจะทำให้รบกวนผู้ที่เข้าร่วมชม หากถูกใจเป็นพิเศษ ก็ควรที่จะแสดงออกด้วยความพอดีพองามนะคะ และไม่ควรแสดงอาการที่ไม่สมควรเช่น การโยกตัว การเต้น และการแสดงอาการต่างที่ต่างๆที่เกินพอดีนะคะ และไม่ดื่มของมึนเมาเข้าไปชมการแสดงนะคะ และไม่ควรที่จะแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับเพื่อนต่างเพศ หรือเพื่อนเพศเดียวกันนะคะ ที่ขัดต่อวัฒนธรรมไทย และอาจผิดกฎหมายด้วยนะคะ ควรยืนหรือนั่งให้เรียบร้อย ไม่ควรเดินไปมาโดยไม่จำเป็น เพราะจะทำให้เกิดความวุ่นวายให้บุคคลอื่นนะคะ สรุปนะคะ มารยาทในการฟังและดูมีอะไรบ้างนะคะ คุณครูสรุปได้ ห้า ข้อนะคะ ก็จะมีหนึ่ง ฟังและดูด้วยความตั้งใจ มองตาผู้พูด ไม่แสดงออกด้วยอาการใดๆที่บอกถึงความไม่สนใจ สอง ทำความรำคาญแก่ผู้อื่นที่ฟังและดูด้วยกันนะคะ สาม ไม่แสดงกิริยาไม่เหมาะสมเช่น โห่ ฮา นะคะ สี่ ค่ะ ถ้าจะแสดงความคิดเห็นหรือถามปัญหาข้อข้องใจ ควรจะขออนุญาตก่อน เมื่อมีประชุมเปิดโอกาสให้ถามและแสดงความคิดเห็น ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อห้า ไม่ควรเดินหรือวิ่งเข้าออกขณะที่ผู้พูดกำลังพูดหรือกำลังแสดง หากจำเป็นจริงๆนะคะ ก็ควรที่จะทำความเคารพท่านประธานก่อนนะคะ ด้วยการสวัสดีค่ะ หรือถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็ขออนุญาตครับ แบบนี้นะคะ แล้วจึงค่อยๆเดินออกไปค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย